มึงปืนเหรอมึงปืน อุ้ยอุ้ยปืนชก มึงมีปืนด้วย
คุณผู้ชมครับนี่คือคลิปนะครับที่อยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 6 ลอง play ภาพกลับไปอีกครั้งหนึ่งในพื้นที่สภ.กุฉินารายณ์นะครับโดยเบื้องต้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอน 2:30 แถวสถานบันเทิงโดยทางฝั่งน้องที่ถูกรุมทำร้ายอย่างน้องเดชเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองไปเที่ยวสถานบันเทิงต้นสายปลายเหตุตัดภาพไปที่น้องเดชด้วยนะครับมันมาจากกรณีที่ผู้หญิงกับผู้หญิงกลุ่มน้องเดชไปตีกับคู่กรณีแล้วน้องเดชเองบอกว่าผมเข้าไปห้ามจังหวะที่เข้าไปห้ามพอออกมานอกร้านถูกทำร้ายโดยการเอาปืนจี้หัวส่วนเพื่อนที่ไปเที่ยวด้วยกันโดนกระทืบนี่ฮะเห็นเบ้าตาใช่ไหมฮะฟังเสียงน้องเดชฮะ
ค่ะ ค่ะ
ผมมันห้ามผู้หญิงออก เขาว่าผมตีผู้หญิงที่แท้ผมผลักผู้หญิงไม่ให้ตีกันเพราะผมหูจักทั้งสองฝ่ายครับ คนนี้เขาก็เลยว่า มึงตีผู้หญิงบอกผมเลยว่าไม่ตีเขาก็ใส่ผมเลยครับลุ่มเตะลุ่มตี และน้องผมก็เล่นเขามาซอยวันนี้อีกผู้หนึ่งเขาก็เลยลากข้อไปกับเอาปืนจ่อหัวนะ
ขณะเดียวกันนะครับผู้ชมฮะตำรวจสภ.กุฉินารายณ์ยืนยันนะว่าแก๊งวัยรุ่นทั้งหมด4คนเป็นเยาวชนอายุ 15 ออกหมายเรียกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเบื้องต้นจะสอบปากคำได้เนี่ยคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าต้องให้สหวิชาชีพสอบแต่เด็กแจ้งตำรวจมาว่าอาวุธปืนที่เห็นเป็นสิ่งเทียมไม่ใช่ปืนจริงส่วน3คนนี้โดนกระทืบตาแตกกับแขนเนี่ยเข้าเฝือกนะฮะแจ้งความเรียบร้อย
อืม ค่ะ